นี่นะครับสำหรับรากของเขาที่งอกขึ้นมานะครับ สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาชำกิ่งมะกรูดกันนะครับ เดี๋ยวเราจะตัดแล้วก็เด็ดใบเขาออกเป็นบางส่วนนะครับ ก็ทำการเด็ดใบออกก่อนนะครับ เราจะเหลือไว้นะครับ เหลือส่วนยอดไว้นะครับ จากนั้นนะครับเราก็จะตัดเฉียงๆนะครับ บริเวณใต้ข้อเขานี่นะครับ ใต้ข้อหรือว่าใต้ตาเขานะครับ นี่นะครับ ตัดเฉียงๆนะครับ แล้วก็จะได้อย่างนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะชำใส่ขวดนะครับ แบ่งออกเป็น3ส่วนนะครับ เราก็จะตัด1ใน3นะครับ ตัดประมาณนี้นะครับ เราจะตัดไม่ขาดนะครับ เราจะเหลือไว้นะครับ ส่วนบริเวณก้นขวดนะครับ ใช้ได้เลยนะครับ ไม่ต้องเจาะนะครับ เราจะชำใส่ขุยมะพร้าวนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ก็ลดน้ำลงไปเลยนะครับ เราก็จะไม่ผสมน้ำเยอะเกินไปนะครับ ก็คือ ให้ พอมันหมาดนี่นะครับ ลองบีบดูนะครับ ประมาณนี้นะครับ ด้านบนฝาขวดนี้เราก็ปิดให้สนิทนะครับ ก็ใส่ ขุยมะพร้าวลงไปเลยนะครับ ที่เราผสมเมื่อกี้นะครับ ก็ไม่ต้องเต็มมากครับ ประมาณนี้นะครับ จากนั้นเราก็ใช้ไม้เสียบนะครับ เสียบนำก่อนนะครับ ชำกิ่งได้ง่ายๆนะครับ เราจะชำลงไปประมาณข้อมือครึ่งนะครับ หรือ2ข้อมือก็ได้นะครับ ประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ ชำลงไปครับ จากนั้นก็กดขุยมะพร้าวให้แน่นนะครับ เสร็จแล้วแล้วก็ ปิดขวดได้เลยครับ หลังจากที่ปิดแล้วนะครับ ก็กดอีกรอบหนึ่งนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะใช้เทปใสนี้นะครับ ใช้เทปใสแปะนะครับ ก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูตอนที่รากเขางอกอีกทีนึงนะครับ หลังจากที่เราชำกิ่งมะกรูดไปก็เป็นเวลา3 เดือนกว่าๆนะครับ ตอนแรกนึกว่ารากเขาจะไม่งอกเลยนะครับ แต่พอมาดูอีกทีรากเขาก็เริ่มงอกแล้วนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะแกะดูรากของเขานะครับ จะสังเกตว่า ใบที่เราเหลือไว้ช่วงแรกนะครับ ร่วงหมดนะครับ อันนี้ก็คือใบที่เขางอกขึ้นมาใหม่นะครับ เดี๋ยวเราจะผ่าดูรากของเขานะครับ นี่นะครับสำหรับรากของเขาที่งอกขึ้นมานะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็เหมาะสำหรับคนที่ไม่ค่อยมีเวลานะครับ ชำทิ้งไว้นะครับ เดี๋ยวรากเขาจะงอกเองนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ